ในวันฮาโลวีนปี 2010 ขณะที่เด็กๆ ในชุดแฟนซีเคาะประตูบ้านทั่วแอสคอตเบิร์กเชียร์ความสยองขวัญแบบอื่นกำลังเกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งในย่านมิลเลียนเนสโร JoannaSimpson วัย 46 ปีถูกฆาตกรรมโดยชายที่เธอเคยรักถูกตีด้วยค้อนเล็บจนเสียชีวิตขณะที่ลูกสองคนวัยเด็กกำลังเล่นอยู่ห่างออกไปเพียงสองประตูร่างของเธอถูกพบ 5 วันต่อมาฝังอยู่ในหลุมฝังศพที่ขุดไว้ล่วงหน้าในวินเซอร์เกรทพาร์คผู้รับผิดชอบคือกัปตันสายการบินบริติชแอร์เวย์นักบินที่ได้รับความไว้วางใจให้ดูแลชีวิตผู้คนนับร้อยแต่แม้จะมีหลักฐานชัดเจนถึงการวางแผนล่วงหน้าโรเบิร์ตบราวน์ก็ไม่เคยถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรม JoannaSimpson เกิดในปี 1964 ที่ยอร์กยอร์กเชียร์ในครอบครัวที่ใกล้ชิดและอบอุ่น พ่อของเธอชื่อคริสเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างที่ประสบความสำเร็จและแม่ชื่อไดอาน่าซึ่งต่อมาอธิบายลูกสาวว่าเป็นคนพิเศษ ตอนเด็กครอบครัวย้ายไปอยู่เกาะแมนที่นั่นเธอเข้าเรียนโรงเรียนบีแคนเธอถูกบรรยายว่าเป็นคนมีชีวิตชีวาชอบผจญภัยและทุ่มเทกับทุกสิ่งหลังจบมัธยมโจแอนนาเข้าเรียนมหาวิทยาลัยบาทจบปริญญาธุรกิจเธอมีอาชีพที่ประสบความสำเร็จก่อนจะมุ่งเน้นไปที่ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการเป็นแม่เพื่อนสนิทของเธอเฮตตี้บัคเวิร์ธแนนตันบอกว่าโจเป็นแสงสว่างเธอใจดีอบอุ่นสนุกสนานและเหนือสิ่งอื่นใดคือแม่ที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเป็นเนื้อแท้เดียวกันไม่ว่าเรื่องจะแย่แค่ไหนโจแอนนาก็จะขุดลึกและทำให้ดีที่สุดเสมอ โจแอนนามีค่านิยมทางศีลธรรมที่เข้มแข็งเธอเชื่อว่าเด็กทุกคนควรมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยมั่นคงและเต็มเปี่ยมด้วยความรัก เธอไม่เคยพลาดวันเกิดของใครเลย เพื่อนคนหนึ่งกล่าวว่าตลอดชีวิตฉันเธอสอนฉันมากมายเกี่ยวกับความเมตตาก่อนเจอโรเบิร์ตบราวน์โจแอนนาเคยแต่งงานครั้งหนึ่งการแต่งงานนั้นจบลงอย่างเป็นมิตรเธอซื้อบ้านในแอสคอตในช่วงนั้นบ้านนั้นพังยับเยินตอนซื้อมีต้นไม้โผล่ทะลุเพดานแต่โจแอนนาปรับปรุงเองเปลี่ยนเป็นบ้านที่สวยงามทุกอย่างเปลี่ยนไปในเดือนพฤศจิกายน 1998 เมื่อโจแอนนาเจอโรเบิร์ตบราวน์ในแอฟริกาใต้บราวน์อายุ 36 ปีโจแอนนา 34 ปีทำให้เขาอายุมากกว่าเธอ 2 ปีเขาเป็นนักบินบริติชแอร์เวย์บินเส้นทางไกลไปซานฟรานซิสโกลอสแองเจลิสและฮ่องกงเขาเป็นกัปตันโบอิ้ง 747 เขามั่นใจชักจูงและมีอำนาจจากอาชีพ ความรักถูกบรรยายว่าเป็นพายุหมุน โรเบิร์ตบราวน์ย้ายเข้าบ้านโจแอนนาในแอสคอตบ้านที่เธอซื้อกับสามีคนแรกและปรับปรุงเองวันคริสต์มาส 1998 ขณะบินไปฮ่องกงในเที่ยวบินคริสต์มาสที่เขาทำงานโรเบิร์ตขอโจแอนนาแต่งงานมันโรแมนติกยิ่งใหญ่ดราม่าเธอตอบตกลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1999 พวกเขาแต่งงานในพิธีเล็กๆในแอสคอตแต่ตั้งแต่ต้นก็มีสัญญาณเตือนที่คนใกล้ชิดโจแอนนาไม่สามารถมองข้ามเมื่อโจแอนนาพาโรเบิร์ตไปพบพ่อแม่ที่เกาะแมนปฏิกิริยาของพวกเขารุนแรงและเชิงลบไดอาน่าและคริสไม่ชอบโรเบิร์ตตั้งแต่แรกพวกเขาบรรยายเขาว่าหยาบคายและหยิ่งโส เขาค่อนข้างเก็บตัวแต่ก็ดูถูกเพื่อนของโจแอนนา คนสังเกตว่าโจแอนนาดูผ่อนคลายกว่าเมื่อโรเบิร์ตไม่อยู่เมื่อเขาอยู่บุคลิกเธอเปลี่ยนไป พ่อของโจแอนนากังวลมากจนยืนยันให้เซ็นสัญญาแต่งงานก่อนแต่งสัญญานั้นออกแบบเพื่อปกป้องทรัพย์สินและกองทุนทรัสของโจแอนนาจากโรเบิร์ตระบุว่าบ้านทูนคอตเทจบนถนนบัคเฮิร์สในแอสคอตเป็นของโจแอนนาแต่เพียงผู้เดียว โรเบิร์ตไม่พอใจที่จะเซ็นเขารู้สึกไม่ยุติธรรมแต่ก็เซ็น จากนั้นคือฮันนีมูนโจแอนนาและโรเบิร์ตบินไปเคปทาวน์เพื่อเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ควรโรแมนติกและสุขสมแทนที่จะเป็นอย่างนั้นจากเคปทาวน์โจแอนนาโทรหาแม่เธอบอกว่าแต่งงานกับโรเบิร์ตบราวน์เป็นความผิดพลาดร้ายแรงไดอาน่าตกใจแต่จะทำอะไรได้การแต่งงานเพิ่งเริ่มต้นถึงเมษายน 1999 เพียง2 เดือนหลังแต่งโจแอนนารู้ว่าตั้งครรภ์เธอรู้สึกติดกับดักไม่มีทางออกง่ายๆในเดือนธันวาคม 1999 10 เดือนหลังแต่งลูกชายอเล็กเกิด 17 เดือนต่อมาในพฤษภาคม 2001 ลูกสาวเคที่เกิดครอบครัวตั้งถิ่นฐานในบ้านแอสคอตเลือกเพื่อใกล้สนามบินฮีทโธรสำหรับงานโรเบิร์ตโจแอนนารักลูกมากทุกอย่างเธอทำเพื่อพวกเขาเธอเลิกงานเพื่อเป็นแม่เต็มตัวเธอเปิดธุรกิจเบดแอนด์เบรคฟาสต์ระดับ 5 ดาวที่ทูนคอตเทจซึ่งให้ความยืดหยุ่นในการเลี้ยงอเล็กและเคที่ธุรกิจรุ่งเรืองมันทำให้เธออยู่กับทุกการรับส่งโรงเรียนทุกเวลานอนทุกช่วงเวลาแต่โรเบิร์ตลงทุน 200,000 ปอนด์ในธุรกิจและนี่จะกลายเป็นจุดขัดแย้งใหญ่ในการหย่า ชีวิตคู่กำลังพังทลายโรเบิร์ตแทบไม่ใช้เวลากับโจแอนนาและลูกหลังกลับจากบินไกลเขาไปทำงานเช้าออกดึกมุ่งมั่นเลื่อนตำแหน่ง เพื่อนบางคนของโจแอนนาบอกว่าโรเบิร์ตเป็นพ่อที่หายหน้าทิ้งให้โจแอนนาเลี้ยงลูกคนเดียวมากมีรูปแบบเกิดขึ้นการควบคุมบังคับแยกตัวข่มขู่ โจแอนนาเป็นคนส่วนตัวไม่พูดเปิดเผยปัญหาคู่แต่คนใกล้ชิดสัมผัสได้ไดอาน่าแม่เธอกังวลว่าโจแอนนาจะเหงาในแอสคอตเพราะโรเบิร์ตไม่อยู่บ้านบ่อยแต่โจแอนนาดูมุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดเธอทำเสมอถึงมกราคม 2007 8 ปีในชีวิตคู่โจแอนนาพอแล้ว เธอปรึกษาทนายเกี่ยวกับชีวิตคู่หลังโรเบิร์ตกล่าวหาเธอมีชู้ข้อกล่าวหาไม่มีมูลแต่เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบสิ่งที่เกิดต่อไปจะเผยว่าโรเบิร์ตบราวน์อันตรายแค่ไหน ในกุมภาพันธ์ 2007 ขณะเดินทางทำงานฮ่องกงโรเบิร์ตโทรหาโจแอนนา เขาบอกว่ามีความคิดมืดมืดนอเช่นคิดฆ่าเธอและลูกด้วยขวานและฆ่าตัวตายโดยขับเครื่องบินตกสุดท้ายเธอวางสายรู้สึกทุกข์ใจมากเธอบอกฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาทำแบบนี้แต่แล้วเธอตระหนักว่าเขาพูดเพื่อกดดันเธอให้รักษาทุกอย่างไว้ โจแอนนาตกใจแต่ไม่แจ้งตำรวจ จากนั้นคือเหตุการณ์มีดกรกฎาคมหรือสิงหาคม 2007 และเป็นการโจมตีรุนแรงที่สุดก่อนฆาตกรรม โจแอนนากลับบ้านราว 22 นาฬิกากับอเล็กและเคที่โรเบิร์ตพาเด็กเข้านอนในช่วงนั้นเคที่อายุ 6 ขวบบอกพ่อว่าพวกเขาใช้เวลากับผู้ชายที่โรเบิร์ตสงสัยว่าเป็นชู้โจแอนนา ความหึงและโกรธของโรเบิร์ตจุดติดเขาเผชิญหน้าโจฮานาในครัวทูนคอตเทจโดยไม่เตือนเขาโอบคอเธอและจ่อมีดที่อกเธอสงบใช้คำพูดอย่างระวังและโน้มน้าวให้เขาลดมีดจากนั้นเธอบอกความจริงเธออยู่กับเขาไม่ได้อีกโรเบิร์ตตอบเย็นและควบคุมเขาบอกเธอไปได้แต่ห้ามพาลูกมันเป็นภัยคุกคามเพื่อกักเธอไว้ จากนั้นเพิ่มภัยอีกถ้าเธอบอกใครมันจะแย่ที่สุดสำหรับเธอ โจแอนนาเข้าใจความหมาย แม้การโจมตีสยองนี้โจแอนนาไม่แจ้งตำรวจความกลัวมากเกินเธอกลัวสิ่งที่โรเบิร์ตจะทำถ้าเกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่แต่เธอบอกเขาต้องย้ายออก โรเบิร์ตย้ายไปบ้านในนอร์สตรีทวินฟิลด์เบิร์กเชียร์แต่ยังเข้าถึงลูกได้และฝันร้ายยังไม่จบและเริ่มการหย่าที่ขมขื่นยืดเยื้อ3 ปีครึ่ง สัญญาแต่งงานกลายเป็นจุดโฟกัสโรเบิร์ตรู้สึกถูกหลอกเขาเชื่อว่าถูกพรากเงินที่สมควรได้เขาลงทุน 200,000 ปอนด์ในธุรกิจเบดแอนด์เบรคฟาสต์ของโจแอนนาและตอนนี้เพราะสัญญาเขาไม่ได้รับผลตอบแทนที่เชื่อว่าสมควร ระหว่างการหย่ารายละเอียดน่ากังวลปรากฏระบบ CCTV ที่โจแอนนาติดตั้งบ้านหยุดทำงานเพราะสายถูกตัดไฟรักษาความปลอดภัยหยุดเพราะสายถูกตัดเช่นกัน เป็นส่วนของการหย่าโรเบิร์ตให้รายการธุรกรรมบัตรเครดิตเผยว่าเขาซื้ออุปกรณ์สอดแนมเมื่อทนายโจแอนนาถามโรเบิร์ตยอมรับว่าซื้ออุปกรณ์ติดตามใส่รถโจแอนนาเขาติดตามการเคลื่อนไหวเธอเป็นเวลา3 ปีการหย่ายืดเยื้อมันเกี่ยวกับบ้านครอบครัวบ้านที่โจแอนนาซื้อตอนพังมีต้นไม้ทะลุเพดานและปรับปรุง4 ปีก่อนเจอบราวน์เธอทุ่มใจให้บ้านนั้นมันเป็นของเธอแต่โรเบิร์ตต้องการส่วนแบ่งโจแอนนาให้คำมั่นกับโรเบิร์ตให้ห่างบ้าน6 เดือนแล้วขยายอีก6 เดือนแต่การควบคุมการสอดแนมการข่มขู่ยังดำเนินในทางอื่น เฮตตี้บัคเวิร์ดแนนตันกล่าวภายหลังฉันคุยกับโจ1 ชั่วโมงก่อนเธอถูกฆ่าและเธอซึมมากความเครียดจากการหย่าความกลัวโรเบิร์ตและความไม่แน่นอนอนาคตกำลังกัดกินแต่โจแอนนาไปต่อเธอทำเสมอเธอขับเคลื่อนเธออดทนและเชื่อว่าเร็วๆนี้เธอจะเป็นอิสระ จากนั้นวันที่ 20 ตุลาคม 2010 สิ่งที่ผนึกชะตาโจแอนนาเกิดขึ้นเพียง 11 วันก่อนถูกฆ่าศาลสูงสุดสหราชอาณาจักรตัดสินคดีสำคัญในกรณีแรดแมกเกอร์ vs กรานิโน เศรษฐีนีเยอรมันมูลค่าประมาณ 100 ล้านปอนด์ชนะคดีกับอดีตสามีฝรั่งเศส เขาพยายามทำให้สัญญาแต่งงานเป็นโมฆะเริ่มแรกได้รับเกือบ 6 ล้านแต่เธออุทธรณ์วันที่ 20 ตุลาคม 2010 ศาลสูงสุดตัดสิน 8-1 ให้เธอศาลถือว่าสัญญาแต่งงานควรมีน้ำหนักชี้ขาดในการหย่าเป็นครั้งแรกที่สัญญาแต่งงานบังคับใช้ในกฎหมายสหราชอาณาจักรสำหรับโรเบิร์ตบราวน์คำตัดสินนี้ทำลายล้าง กลยุทธ์หย่าทั้งหมดของเขามุ่งทำให้สัญญาที่เซ็นกับโจแอนนาเป็นโมฆะเขาโต้เถียง3 ปีครึ่งว่าสัญญาไม่ยุติธรรมพรากเงินที่สมควรได้ และตอนนี้ศาลสูงสุดสหราชอาณาจักรตัดสินว่าต้องรักษาสัญญาคดีเขาพังทลายการพิจารณาหย่าครั้งสุดท้ายกำหนดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2010 ที่ศาลสูงเพียง1 สัปดาห์โจแอนนาจะเป็นอิสระจากโรเบิร์ตบราวน์อย่างถูกกฎหมายทรัพย์สินปกป้องบ้านมั่นคงลูกปลอดภัย โจแอนนาติดต่อพี่ชายบุญธรรมและเพื่อนเฮตตี้เธอตื่นเต้นกับแบบอย่างจากคำตัดสินแรดแมกเกอร์ เธอเชื่อว่านี่แหละเธอจะเป็นอิสระในที่สุด เธอเลี้ยงลูกโดยไม่กลัวฝันร้ายเกือบจบแต่โรเบิร์ตบราวน์มีแผนอื่นแผนที่เตรียมหลายเดือนแผนที่เกี่ยวข้องหลุมฝังค้อนและกล่องพลาสติกมันเป็นวันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม 2010 ฮาโลวีนเด็กๆทั่วแอสคอตเตรียมชุดตื่นเต้นกับค่ำคืน Trick or Treat สำหรับ JoannaSimpson มันควรเป็นวันธรรมดาโรเบิร์ตบราวน์มีลูกช่วงปิดเทอมครึ่งภาคและต้องคืนลูกบ่าย ราว 16 นาฬิกาโรเบิร์ตมาถึงทูนคอตเทจบนถนนบัคเฮิร์สแอสคอตกับอเล็กและเคที่เด็กอายุ 10 และ 9 ปีตื่นเต้นเห็นแม่ พวกเขาวิ่งเข้าไปห้องเล่นพร้อมเล่นและเล่าเรื่องกับพ่อโรเบิร์ตตามโจแอนนาเข้าไปเขาถือกระเป๋างานบ้านเด็กใบหนึ่ง ซ่อนในกระเป๋าคือค้อนเล็บเขาเอามาจากโรงเก็บจักรยานก่อนและซ่อนอย่างดี แต่ค้อนไม่ใช่หลักฐานวางแผนเพียงอย่างเดียว หลายเดือนก่อนวันนี้โรเบิร์ตบราวน์ขุดหลุมในวินเซอร์เกรทพาร์คเขาซื้อกล่องพลาสติกใหญ่พอเป็นโลงชั่วคราวเขาซื้อถุงขยะเทปและวัสดุอื่นทุกอย่างพร้อมโจแอนนาและโรเบิร์ตเริ่มทะเลาะ คำพูดที่แลกเปลี่ยนอาจไม่มีวันรู้เต็มแต่โรเบิร์ตอ้างภายหลังว่าตีเกี่ยวกับยาข้ออ้างแผ่วที่ผู้พิพากษาปฏิเสธเด็กอยู่ในห้องเล่นห่างจากห้องนอนที่ทะเลาะเพียง2 ประตู พวกเขาเล่นไม่รู้ว่าชีวิตกำลังพังทลายจากนั้นโรเบิร์ตตีเธอเขาตีโจแอนนาด้วยค้อนเล็บซ้ำและซ้ำเล่ารวม 14 ครั้งแต่ละครั้งรุนแรงโจแอนนามีบาดแผลป้องกันที่แขนและมือ เธอพยายามต่อสู้พยายามปกป้องตัวเองแต่โรเบิร์ตสูง6 ฟุต 5 นิ้วแข็งแรงกว่าและมีอาวุธเธอไม่มีโอกาสขณะเธอนอนตายลูกสาววัย 9 ปีเคที่ได้ยินเสียงจากห้องเล่นเคที่ไม่รู้ว่าเสียงอะไรแต่รู้ว่าผิดปกติเมื่อโรเบิร์ตออกจากห้องนอนเคที่ถามคำถามที่ภายหลังใช้เป็นหลักฐานร้ายแรงในศาลเธอถามพ่อว่าจะเรียกรถพยาบาลไหมเขาไม่เคยเรียกผู้พิพากษากล่าวชัดว่าโรเบิร์ตบราวน์ไม่มีเจตนาเรียกรถพยาบาลเลย โรเบิร์ตห่อร่างโจแอนนาด้วยพลาสติกวางในท้ายรถและเคที่เห็นเธอเห็นพ่อใส่ร่างแม่ในรถเขาบอกอเล็กและเคที่ว่าแม่ไม่สบายและต้องไปโรงพยาบาลเด็กเชื่อเขา พวกเขาเลือกอะไรได้เพียง 20 นาทีหลังฆาตกรรมราว 16:20 น.โรเบิร์ตกลับบ้านนอร์ทสตรีทวินฟิลด์กับอเล็กและเคที่ร่างโจแอนนายังในท้ายรถเด็กถูกพาเข้าไปสับสนกังวลแต่เชื่อพ่อจากนั้นโรเบิร์ตขับไปวินเซอร์เกรทพาร์คไปหลุมที่ขุดหลายเดือนก่อนเขาฝังโจแอนนาในหลุมที่ขุดไว้ในโลงชั่วคราวเขากลบด้วยดินเขาซ่อนพลั่วที่ใช้ใกล้ๆเขากำจัดอยู่ในCCTVจากบ้านและค้อนฝังแยกในภาคค่ำนั้นโรเบิร์ตพาอเล็กและเคที่ไปหาแฟนสเตฟานีค้างคืนเขาไม่บอกอะไรที่ทำแต่สเตฟานีสัมผัสว่าผิดปกติ โรเบิร์ตดูแปลกๆฟุ้งซ่านบางทีหน้าแดงเธอกังวลและติดต่อพ่อแม่โรเบิร์ตในสกอตแลนด์ เคนเนตพี่ชายโรเบิร์ตก็ติดต่อตรวจสอบแต่โรเบิร์ตไม่พูดอะไรที่ทำคืนฮาโลวีนดำเนินเด็กเคาะประตูเก็บลูกอมหัวเราะเฉลิมฉลองและไม่มีใครรู้ว่า JoannaSimpson อยู่ในราว 5 นาฬิกาวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายนโรเบิร์ตถูกเห็นโดยสเตฟานีหลังกลับจากฝังร่างโจแอนนาเขาดูสงบสุขุมราวกับไม่มีอะไรเกิดแต่ความกังวลสเตฟานีจากค่ำก่อนไม่หายเธอติดต่อครอบครัวโรเบิร์ตและพวกเขากังวลเช่นกัน 7:54 น.เคนเนตพี่โรเบิร์ตติดต่อตำรวจ เขาบอกกังวลเกี่ยวกับโจแอนนา อะไรบางอย่างผิดปกติติดต่อเธอไม่ได้และพฤติกรรมโรเบิร์ตแปลก 8:38 น.โรเบิร์ตโทรตำรวจเองในกลยุทธ์คำนวณเพื่อดูร่วมมือเขารายงานเหตุทะเลาะในบ้านกับโจแอนนา สวัสดีตำรวจทีวัลเล่พูดครับ ใช่สวัสดีผมอยากนัดเพื่อมาพูดถึงเหตุการณ์ปัญหาในบ้าน แฟนคุณเหรอ อดีตภรรยาครับแล้วคุณทั้งคู่โอเคไหมไม่มีใครบาดเจ็บเลยใช่ไหม คนหนึ่งบาดเจ็บ โอเคคนนั้นได้รับการรักษาไหมคุณรู้ไหมต้องการไหม ใช่ไหม เขาขอนัดพูดถึงเหตุในบ้านรุนแรงเขาสงบในสายวัดคำไม่เผยอะไร แต่สายทำให้กังวลสวัสดิภาพโจแอนนาทันทีเจ้าหน้าที่ถูกส่งไปทูลคอตเทจทันที 9 นาฬิกาตำรวจมาถึงบ้านในแอสคอตเคาะประตูไม่ตอบพวกเขาเรียก เงียบพวกเขาบุกเข้าไปสิ่งที่พบภายในสยองมีจุดเลือดในและรอบบ้านเลือดในห้องนอนเลือดบนผนังเลือดบนเพดานเลือดในครัวนิติเวชภายหลังบรรยายฉากว่าโหดร้ายที่สุดที่เคยเจอแต่โจแอนนาไม่อยู่ ร่างเธอหายโทรศัพท์กระเป๋ารถอยู่แต่ JoannaSimpson หายตัว 10:11 น.โรเบิร์ตบราวน์ไปสถานีตำรวจเมเดนเฮดด้วยตัวเอง ทันทีที่เดินเข้าเขาถูกจับข้อหาสงสัยฆาตกรรม ตำรวจคิดว่าเพราะโรเบิร์ตมอบตัวโทรเองเขาจะเปิดเผยที่เกิดและที่โจแอนนาอยู่พวกเขาคิดเขาจะร่วมมือบางทีสำนึกผิดแต่ผิด โรเบิร์ตบราวน์ไม่ได้มาช่วยเขามาควบคุมเรื่องราวให้นานที่สุดเขาถูกพาเข้าห้องสอบสวนในวันต่อๆมาเขาถูกสอบประมาณ9ครั้งในแต่ละครั้งเขาพูดซ้ำว่าไม่แสดงความเห็นเขาปฏิเสธตอบคำถามปฏิเสธช่วยสืบคนหาย โรเบิร์ตบอกทุกอย่างที่รู้เกี่ยวกับที่อยู่ของโจแอนนา ไม่แสดงความเห็น แต่คุณยังอยากคุยกับตำรวจและมาสถานีถูกต้องไหม ไม่แสดงความเห็น แทนที่เมื่อพูดเขาว่าตัวเองเป็นเหยื่อในการหย่าขมขื่นเขาอ้างสัญญาแต่งงานเป็นเหตุผลทุกอย่างว่าโจแอนนาว่าควบคุมรวยและอาฆาต ผู้สอบสวนมองทะลุทันทีพวกเขามองสัญญาเป็นแรงจูงใจฆาตกรรมไม่ใช่ป้องกัน วันผ่านไปมีการค้นหาอย่างกว้างขวางในพื้นที่เจ้าหน้าที่ยูนิตสุนัขเฮลิคอปเตอร์ค้นรอบๆอาสาสมัครชุมชนร่วม แต่ไม่มีวี่แววโจแอนนาครอบครัวเธอสิ้นหวังแม่ไดอาน่าภาคสิ้นหวังตื่นตระหนกกลัว ลูกสาวเธออยู่ไหนยังมีชีวิตไหมโรเบิร์ตทำอะไร โรเบิร์ตปฏิเสธช่วยเขาไม่บอกตำรวจว่าร่างโจแอนนาอยู่ไหนเขานั่งในห้องขังเงียบคำนวณรอ จากนั้น3พฤศจิกายนราว 16 นาฬิกาบางอย่างเปลี่ยน ตำรวจแสดงภาพเลือดในบ้านโจแอนนาให้โรเบิร์ตหลักฐานล้นหลาม หลังคุยกับทนายโรเบิร์ตให้ถ้อยคำในที่สุดเขาให้ถ้อยคำหนึ่งหน้า ในนั้นเขาบอกว่าสูญเสียการควบคุมเขาบอกว่ามีการทะเลาะกับโจแอนนาเขาอ้างว่าผลักเธอเขายอมรับใส่เธอในท้ายรถอ้างว่าตั้งใจพาไปโรงพยาบาลเขาสารภาพพาลูกไปบ้านวินและสุดท้ายบอกว่าซ่อนและกำจัดร่างโจแอนนาในวินเซอร์เกรทพาร์ค วันพฤหัสบดี 4 พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่กลับวินเซอร์เกรทพาร์คเพื่อหาจุดโรเบิร์ตถูกพาไปฉากพร้อมตำรวจ ทันทีที่ถึงเขาชี้จุดที่ฝังภรรยาทันทีไม่ลังเลไม่ค้นหาวันถัดไปวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนทีมนิติเวชเริ่มงานกู้ร่างอย่างละเอียด หลุมตื้นอยู่ห่างถนนแซนราว 40 ฟุตในพื้นที่ท่อระบายโจแอนนาถูกฝังที่นั่น 5 วันโรเบิร์ตบราวน์ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมอย่างเป็นทางการการชันสูตรพบสิ่งที่ทุกคนกลัวสาเหตุการตายคือบาดเจ็บจากแรงทื่อและรัดคอ วันที่ 11 พฤษภาคม 2011 การพิจารณาคดีโรเบิร์ตบราวน์เริ่มที่ศาลคราวเรดดิ้ง ครอบครัวและเพื่อนโจแอนนาเต็มห้องศาลคาดหวังความยุติธรรมกว่า 20 คนมาเป็นพยานพูดเพื่อโจแอนนาพวกเขาคิดว่าไม่มีทางรอดแต่โรเบิร์ตบราวน์ปฏิเสธความผิดฆาตกรรมเขายอมรับฆ่าคนตายโดยอ้างความรับผิดลดลง ฝ่ายป้องกันอ้างว่าเขาทุกข์จากโรคปรับตัวตอนฆ่าโจแอนนาสภาพเบาที่แทบไม่นำไปสู่ความรุนแรงผู้พิพากษาภายหลังว่าสภาพหายหลังฆ่าภรรยาไม่นานโรเบิร์ตให้หลักฐานเขาบรรยายโจแอนนาว่าเด็กสันดานร้ายเขาบอกว่าถูกขับเคลื่อนให้ฆ่าเธอด้วยการตำหนิหลายปี เขายอมรับซ่อนค้อนในกระเป๋างานบ้านลูกสาวแต่ไม่อธิบายเหตุผลเมื่อถามเกี่ยวกับการโจมตีเขาอ้างจำไม่ได้อัยการนำเสนอหลักฐานวางแผนชัด หลุมขุดล่วงหน้าค้อนซ่อนในกระเป๋าเด็กลงพลาสติกพร้อม 14 ครั้งด้วยเจตนาฆ่า ไม่เรียกรถพยาบาลแม้ลูกสาวถามขั้นตอนกว้างขวางปกปิดร่องรอยหลักฐานชิ้นหนึ่งไม่แสดงคณะลูกขุนถ้อยคำเคที่กับตำรวจ พวกเขาทะเลาะเธอบอกพ่อใส่แม่ในรถและบอกว่าทำร้ายเธอ เขาบอกว่าจะพาแม่ไปโรงพยาบาลเคที่ได้ยินเสียงดัง เธอเห็นพ่อใส่แม่ในรถไดอาน่ากล่าวภายหลังว่าถ้าคลิปนั้นแสดงผลจะต่าง วันที่ 24 พฤษภาคม 2011 หลังพิจารณาเกือบ 15 ชั่วโมงคำตัดสินมาไม่ผิดฆาตกรรมผิดฆ่าคนตายโดยความรับผิดลดลง 26 ปีจำคุก ตามกฎหมายสหราชอาณาจักรเขาจะได้รับการปล่อยอัตโนมัติหลังครึ่งหนึ่ง 13 ปีพฤศจิกายน 2023 มีน้ำตาและเสียงอุทานตกใจไดอาน่าภาคให้ถ้อยคำหน้าศาลมีความอยุติธรรมร้ายแรง โรเบิร์ตบราวน์รอดจากการฆาตกรรมในชื่อเท่านั้น ปี 2014 ไดอาน่าพาร์คและเฮตตี้บัคเวิร์ดแนนตันร่วมก่อตั้งมูลนิธิ JoannaSimpson จากนั้นปี 2016 ไดอาน่าเจอสมเด็จพระราชินีคามิลามาลานที่งานเซฟไลท์ ไดอาน่าเล่าเรื่องโจแอนนาปฏิกิริยาคามิลาคือร้องให้เธอบอกไดอาน่าฉันจะทำอะไรสักอย่างการพบนั้นฝังใจคามิลล่าและเป็นจุดเปลี่ยนงานต่อต้านความรุนแรงในครอบครัวแต่เมื่อ 2023 ใกล้โรเบิร์ตบราวน์ใกล้ปล่อยอัตโนมัติแคมเปญเริ่ม ไดอาน่าเฮตตี้นักการเมืองและสมเด็จพระราชินีคามิลามาลานต่อสู้ขัดขวางอเล็กและเคที่ให้ถ้อยคำเคที่เขียนตอนอายุ 9 ปีสะเตือนใจ พ่อฉันฆ่าแม่ฉันและฉันกลัวเขาเป็นคนชั่วร้ายที่สุดที่ฉันรู้จัก วันที่ 10 ตุลาคม 2023 รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอเล็กช็อกขัดขวางการปล่อยบราวน์กุมภาพันธ์ 2024 การท้าทายศาลสูงของบราวน์ถูกยกฟ้องณตุลาคม 2025 เขายังอยู่ในคุมขังรอการตัดสินพาโรบอทธันวาคม 2024 รัฐบาลสหราชอาณาจักรประกาศปฏิรูปการลงโทษใหม่ให้เครดิตมูลนิธิ JoannaSimpson โดยตรง มูลนิธิยังให้การสนับสนุนพิเศษเด็กที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัว มรดกโจแอนนาดำรงผ่านการเปลี่ยนแปลงระบบ โจแอนนา ซิมสันอายุ 46 ปีเต็มเปี่ยมความเมตตาและความรักลูกจากนั้นในคืนเดียวทุกอย่างถูกขโมยแต่สิ่งที่ตามมาคือพลัง แม่ที่ปฏิเสธยอมแพ้สมเด็จพระราชินีที่น้ำตาไหลประเทศที่ตื่นตัวกับความรุนแรงในครอบครัวเมื่อเราจำโจแอนนา ซิมสันไม่ควรเพื่อความโหดร้ายที่เกิดแต่เพื่อแสงสว่างที่เธอมีและการเปลี่ยนแปลงที่แสงนั้นจุดประกาย